สนับสนุนโดย บริษัท ปตท.จำกัด มหาชน พลังงานที่ยั่งยืน
เอาละครับท่านผู้ชมครับกลับมาช่วงนี้นะครับเดี๋ยวเราจะไปติดตามดูเทปที่ผมบันทึกไว้พูดคุยกับตัวแทนชาวบ้านก็คือคุณวันเพ็ญพรหมรังสรรค์นะครับซึ่งตัดสินใจได้เปิดบริษัทพรหมรังสรรค์ขึ้นมาเพื่อที่จะระงับยับยั้งไม่ให้กระบวนการของนายทุนเข้ามาฉกฉวยผลประโยชน์ซึ่งก็เป็นในส่วนของแร่นะครับในส่วนของวัตถุดิบที่อยู่ในพื้นที่ของอำเภอมวกเหล็กและพี่น้องประชาชนปัจจุบันนี้ยังไม่มีใครรับรู้เรื่องต่างๆเหล่านี้เลยนะครับก็เลยต้องได้สัมภาษณ์พิเศษกันนอกรอบและเพื่อที่ผมจะได้ลงพื้นที่ไปติดตามข้อมูลเอามารายงานกับท่านผู้ชมได้รับทราบกันต่อไปเอารายละเอียดจะเป็นอย่างไรเดี๋ยวเราไปติดตามชมกันครับเชิญครับ ต้องมาติดตามกันต่อในประเด็นที่ตัวแทนชาวบ้านนะครับจากอำเภอมวกเหล็กจังหวัดสระบุรีนะครับมาฝากให้เราช่วยติดตามประเด็นปัญหาความเดือดร้อนของชาวบ้านในพื้นที่เนื่องจากว่าตอนนี้เองมีหน่วยงานของราชการนะครับทั้งป่าไม้เข้ามาในพื้นที่แสดงออกถึงความไม่ชอบมาพากล เราได้นำเสนอไปในตอนแรกนะครับบอกว่าความจำเป็นที่ชาวบ้านต้องออกมาลุกเพื่อปกป้องสิทธิ์ของตนเองนั้นเป็นไปอย่างไรได้บ้างมันมีช้อยนิดนึงก็คือว่ามีการไปเปิดบริษัทขึ้นมาในนามของเป็นนิติบุคคลเนี่ยนะครับวัตถุประสงค์ตรงนี้มาเพื่ออะไรและในส่วนของการที่จะมาต่อต้านกับการไปขอนะครับสำรวจแร่ในพื้นที่ของบริษัทเอกชนบริษัทหนึ่งเนี่ยที่จะดำเนินการก่อนเนี่ยมันมีความเชื่อมโยงกันอย่างไรซึ่งเราคงต้องได้มาติดตามกันต่อนะครับกับทางพี่วันเพ็ญพรหมรังสรรค์ก็จะได้พูดคุยกันว่าในฐานะที่เป็นแกนนำของชาวบ้านเป็นตัวแทนของชาวบ้านในการขับเคลื่อนเรื่องนี้
ค่ะ ค่ะ
มาตรวจสอบมาดูแล้วว่าเอาละพื้นที่ของเราเนี่ยมันมีสายแร่
ค่ะ
มันมีแร่หลายๆชนิดที่เราได้ลงไปให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องได้ไปสำรวจแล้วไปวิเคราะห์ออกมา
ค่ะ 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 ค่ะ
แนวทางของการตั้งบริษัทเนี่ยมันมีวัตถุประสงค์อะไรจริงๆอ่ะพี่ครับ
การที่เราเป็นบุคคลธรรมดาชาวบ้านนะคะ
ครับ
เป็นเจ้าของที่ดิน
ครับ
เดินเข้าไปที่อุตสาหกรรมจังหวัดเนี่ยอยู่ๆเราจะไปบอกว่าบริษัทฟ้าร้องเนี่ยคุณมาสำรวจทับพื้นที่เราเนี่ย ยกเลิกได้ไหม มันเป็นเรื่องที่ทำไม่ได้ค่ะ
เอาในฐานะเราเป็นเจ้าของที่ทำไม่ได้เหรอ
ทำไม่ได้ค่ะเขาแจ้งว่าเมื่อออกเลขที่คำขอแล้วเนี่ยไม่มีการยกเลิกได้
ครับ
เว้นแต่เรามีเจตนาที่จะทำเช่นเดียวกัน
หมายถึงว่าเขาจะมาขอสำรวจแร่
เราก็ต้องขอสำรวจแร่
เราก็ต้องเป็นนิติบุคคลแล้วจะมาขอสำรวจแร่เหมือนกัน
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ถึงจะระงับกันได้ถึงจะต้องเรียกมาตรวจสอบมาดูเอกสารหรือว่ามาดูข้อมูลกันได้
ใช่ค่ะ
อ๋อ
เพราะว่าถ้าเราจะขอในนามบุคคลเนี่ยพื้นที่ของพวกเราทั้งหมดรวมกันเนี่ย
ครับ ครับ
มันก็จำนวนหลายพันไร่ เพราะว่าถ้าเป็นขอรายบุคคลเนี่ยอุตสาหกรรมแจ้งว่าเราได้แค่คนละ 1,250 ไร่ต่อหนึ่งคำขอ
ครับ
ดังนั้นเราจึงมีความเห็นว่าถ้าเป็นรูปบริษัทเนี่ยมันได้เลยคำขอละ 10,000 ไร่จะกี่คำขอก็ได้
ครับ
ค่ะ เราก็เลยจึงต้องดำเนินการขั้นตอนไปจดทะเบียนครั้งแรกเราขอจดทะเบียนแค่ทุน1 ล้านบาท
ครับ
กลับมาบริษัทอุตสาหกรรมก็ยังไม่รับ แจ้งว่าจะต้องทุนจดทะเบียน50 ล้านบาท
50 ล้านบาท
ใช่ค่ะเพราะว่าเขาทางบริษัทฟ้าร้องเนี่ยเขาขออาชญาบัตรพิเศษไว้
ครับ ครับ
เหมือนกับว่าชกมวยจะต้องเปรียบให้เท่ากัน
อืม
เราจะต้องยืนให้เท่าเขาเราจึงจะอุทธรณ์คำสั่งเขาไปได้
ครับ
ค่ะ
จนสุดท้ายก็ได้
ค่ะสุดท้ายคืออุทธรณ์ไว้
ครับ
ระงับไว้
ครับ
ค่ะ
กระบวนการของการมีซึ่งบริษัทชื่อบริษัทอะไรนะครับ
พรหมรังสรรค์จำกัด
พรหมรังสรรค์จำกัด
นามสกุลดิฉันเองนะคะ
อ๋อวัตถุประสงค์ของพรหมรังสรรค์ก็คือมาเพื่อการนี้โดยเฉพาะ
เพื่อการนี้โดยเฉพาะ
ทำธุรกิจอย่างอื่นมาก่อนหรือเปล่า
ไม่เคยค่ะดิฉันจบป.6 ลงตาประทับบริษัทหรือเซ็นชื่อตัวเองยังเซ็นไม่ถูกเลย
ครับ
ว่าจะทำอย่างไรย
คัรับ
งไม่ได้ทำธุรกิจใดๆค่ะ
ครับ
เพื่อการนี้โดยเฉพาะนี่คือตอนนี้พอเอาบริษัทเนี่ย <coughs> ไปอุทธรณ์คำสั่งแล้ว
ครับ
เราก็จะปรึกษาหารือกับราษฎรพี่น้องนะว่าเราจะทำอย่างไรกันดี
อืม
ซึ่งขั้นตอนนั้นน่ะยังไม่ได้อะไรเลยค่ะ
ครับ
ค่ะแล้วเมื่อเช้าเนี่ยเราก็มาที่อุตสาหกรรม กรมอุตสาหกรรมมายื่นหนังสือท่านอธิบดีท่านปลัดกระทรวงท่านรัฐมนตรีเนี่ยค่ะ
ครับ ครับ
เพื่อ ป้องกันการที่จะมีการได้สัมปทานไปก่อน
ปกติเวลาบริษัทเอกชนเข้าไปยื่นคำขอเขาก็ต้องไปยื่นอยู่ที่อุตสาหกรรมจังหวัด
อุตสาหกรรมจังหวัดนั้นๆตามที่สถานที่ดินตั้งอยู่อันนี้เพิ่ง
นั้นๆครับซึ่งเขาก็ไปที่สระบุรีเขาก็ดำเนินการเสร็จแล้ว
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
เราเข้าไปขอยื่นทีหลังแล้วก็ไปที่สระบุรี
ใช่ค่ะ
กระบวนการคัดค้านมันก็น่าจะคัดค้านที่สระบุรีก็น่าจะจบแล้วทำไมถึงต้องมาที่กระทรวงล่ะครับ
เท่าที่ทราบนะคะหลังจากดำเนินมาแล้วก็ศึกษามาเรื่อยๆพบว่า เมื่อผ่านขั้นตอนที่อุตสาหกรรมจังหวัดพิจารณาแล้วเนี่ยจะต้องส่งเข้ามาที่ส่วนกลาง
ครับ ครับ
ก็คืออุตสาหกรรมเนี่ยค่ะที่กรุงเทพส่วนกลางค่ะกพล
แสดงว่าเขาผ่านการพิจารณาแล้ว ในระดับจังหวัด
มาแล้วค่ะเพิ่งทราบวันนี้ว่าเรื่องเข้ามาแล้ว
มาแล้ว อืม
แต่ยังไม่ได้รับสัมปทานเรื่องบริษัทเขาเข้ามาแล้ว
อ้าวแล้วแบบนี้เขาจะไม่ได้สิทธิ์ในการที่จะไปสำรวจก่อนเราหรือว่า
เรา จึงมาแสดงตนกันในวันนี้ค่ะเพื่อคัดค้านไว้ก่อน
อ๋อ
ให้เห็นว่าระดับจังหวัดเราก็คัดค้านไว้แล้ว
ครับ
เรามีหนังสืออุทธรณ์คำสั่งเลขลับของพวกเราเรียบร้อย
ครับ
เมื่อ 18 กรกฎาคม ปี 56 ค่ะแล้ววันนี้เราก็มาคัดค้านที่นี่อีกให้ท่านรัฐมนตรีท่านอธิบดี
ครับ ครับ ครับ
ท่านปลัดกระทรวงได้รับทราบ
ครับ
ว่าพวกเรายังยืนกรานอยู่
ครับ
ว่าเรายังขอคัดค้านอยู่
เราพูดคุยกันมีปัญหาเรื่องของหน่วยงานราชการไม่ว่าจะเป็นกรมป่าไม้หรือกระบวนการต่างๆที่มีความพยายามจะเอาพื้นที่คืนหรือว่าเอาที่ดินคืนของเอกสารของชาวบ้านที่ถือเอกสารอยู่เนี่ยขั้นตอนวิธีการเนี่ยเขาทำยังไงได้บ้างขนาดไหน
ค่ะ
มีเคสที่เกิดขึ้นบ้างไหม
ตอนนี้ หลังจากที่พบว่ามีแร่แล้วเนี่ยค่ะพวกเราก็จับตาดู
ครับ
ความเคลื่อนไหวบางอย่าง มันมีการพยายามที่จะ มันตรวจสอบนะคะซึ่งเรื่องนี้เดี๋ยวเราต้องอาศัยสื่อนะคะตามดูให้เราหน่อย
ครับ ครับ
ขั้นตอนของหน่วยงานต่างๆข้อเท็จจริงเป็นอย่างไร
อืม
เพราะว่าขั้นตอนของสปก.เท่าที่ทราบเนี่ยดิฉันเปิดหนังสือเยอะมากตามดูเรื่องพวกนี้
ครับ ครับ
ทราบว่ามันมีข้อกฎหมายของสปก.กับป่าไม้ข้อตกลงไม่ใช่ข้อกฎหมาย
อืม
ตกลงร่วมกันว่าเมื่อทางสปก.เนี่ย
ครับ
ทำการจัดสรรให้กับ ราษฎรเสร็จสิ้นแล้ว
ครับ
ส่วนที่เหลือก็จะต้องกันคืนให้ตกไปเป็นที่ของกรมป่าไม้
อืม
ซึ่งข้อตกลงนี้ทำขึ้นเมื่อพ.ศ. 2538 ระหว่างกรมป่าไม้กับสปก.ซึ่งขณะเนี้ย มันแปลงถูกเพิกถอนเนื่องจากป่าไม้เข้าตรวจสอบ และพบว่าสปก.ออกที่ดินทับซ้อนพื้นที่ของกรมป่าไม้
ครับ
ซึ่งของสองหน่วยงานนี้ราษฎรไม่สามารถเข้าไปดูเขาได้
ครับ
ว่าตกลงแนวเขตของพวกเขาเป็นอย่างไร
อืม
แต่สิ่งที่เราพบแล้วขณะนี้ก็คือที่ดินบางแปลงเนี่ย มันถูกเพิกถอน
ที่ดินบางแปลงถูกเพิกถอนไปแล้ว
ใช่ค่ะถูกเพิกถอนที่ดินบางแปลงที่ว่านี่คืออยู่ที่ตำบลลำสมพุง
ครับ
ทำหนังสือไปถามที่สปก.จังหวัดสระบุรีบอกว่าพื้นที่นี้สปก.ตามเนี่ย
ครับ
วันนี้มันอยู่นอกเขตดำเนินการซึ่งอันนี้เราจะต้องขอให้ทางสปก.ชี้แจงให้เราอีกหน่อยว่านอกเขตดำเนินการแปลว่าอะไร แล้วก็โดนกันคืนพื้นที่แปลว่าอะไรซึ่งเรื่องนี้พวกเราต้องรีบตีความให้แตก
อืม
เพราะมันมีการประกาศออกโฉนดไปแล้ว
อ๋อมันมีรายละเอียดของขั้นตอนหรือว่ากระบวนการที่เขาให้คำจำกัดความในแต่ละพื้นที่แล้วมันพยายามจะจำแนกหรือว่ากันพื้นที่นั้นออกไป
ใช่ค่ะ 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 ใช่ค่ะ
ซึ่งเราเองก็ต้องไปติดตามไปตรวจสอบกันก่อน
ใช่ค่ะแล้วมันเป็นข้อพิรุธอีกอย่างคือพื้นที่หมู่2เนี่ยตำบลลำสมพุง
ครับ ครับ
กับอีกหลายๆหมู่เนี่ยมันเคยประกาศ ยกให้เป็นเขตสปก.ไปแล้ว
ครับ
ซึ่งตรงนั้นน่ะแปลว่าไม่ใช่พื้นที่ป่า
อืม
2525 โดยนายชวนหลีกภัย
ครับ
ขณะนั้นนะคะอันนี้เปิดกฎกระทรวงดูกันเลย
ครับ เป็นพื้นที่เสื่อมโทรมเหรอ
เป็นพื้นที่มอบให้สปก.
อ๋อเป็นพื้นที่มอบให้สปก
แปลว่าตรงนั้นไม่ใช่พื้นที่ของกรมป่าไม้แล้วราษฎรก็ยัง
ครับ
ทำเป็นป่าชุมชนร่วมกันจนถึงวันนี้
ครับ
ขณะนี้เมื่อไม่กี่วันชาวบ้านไปตัดต้นยูคาลิปตัสปรากฏว่าเจ้าหน้าที่ป่าไม้ขึ้นไปเยอะมาก
อืม
ขึ้นไปโดยประมาณว่าตัดไม้ห่วงห้ามแต่ว่าไม่ได้มีการร้องทุกข์กล่าวโทษราษฎรนะคะ
ครับ
แต่ทำให้เห็นว่าพื้นที่ดังกล่าวบริเวณที่พบสายแร่เนี่ย มันมีการตรึงกำลังอะค่ะเหมือนกับว่า อะไรบางอย่าง
ใครเข้าไปไม่ได้ไปในพื้นที่ตรงนี้ไม่ได้ซึ่งเมื่อก่อนชาวบ้านจะเข้าไปในป่าตรงนี้ก็เข้าไปได้จะไปตัดไม้บาง
ใช่ค่ะ เข้าได้ค่ะ
ต้นสองต้นหรือว่าเป็นยูคาลิปตัสที่ไม่ใช่ไม้ป่าหวงห้ามนี่ก็ทำได้
ใช่ค่ะ ทำได้ค่ะเพราะต้นไม้นี่ชาวบ้านเขานอกจากที่ดินตัวเองแล้วเนี่ยมันก็จะเป็นป่าชุมชนซึ่งทุกคนเนี่ยใช้ร่วมกัน
ครับ ครับ อ๋อใช้ประโยชน์ร่วมกัน
ชาวบ้านเขาจะตกลงกันเองว่าใครจะปลูก
ครับ
แทนใครจะใช้เท่าไหร่จะมีการหมุนเวียนมาตลอดเป็นเช่นนี้มานานแล้วค่ะ
ครับ ครับ อืม
แต่ขณะนี้มันมีสิ่งผิดปกติเหล่านี้
ครับ
แล้วก็ที่ได้ทราบมาเนี่ยข้อเท็จจริงเดี๋ยวต้องรบกวนสื่อนะคะ
ครับครับ
ตามดูให้หน่อยว่าหนึ่งมันมีการเอากอรมนฝ่ายความมั่นคงเนี่ย
อืม
ลงมาร่วมกับป่าไม้ ตรวจสอบซึ่งมันเป็นเรื่อง รุนแรงดูรุนแรง
ครับ
ไปหรือเปล่าแล้วก็การกำลังจะประกาศเป็นพื้นที่ห้ามล่าสัตว์ป่า
ครับ อืม
เข้ามาในพื้นที่ ซึ่งมันเป็นสิ่งที่ผิดปกติมากค่ะ
ครับ
แล้วก็จะมีเครื่องบินนะคะ บินต่ำๆวนเวียน พวกเขาทำอะไรกัน
ซึ่งพวกนี้ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนแต่ปี 56เนี่ยต้นปีมามีแบบนี้เกิดขึ้น
ไม่เคยเกิดขึ้นค่ะ ค่ะ ค่ะ
ชาวบ้านเองรู้สึกยังไงเห็นเครื่องบินมาเห็นคนแปลกหน้าเข้ามาเห็นกรมนมาเห็นเจ้าหน้าที่เข้ามา
ตั้งแต่วันที่เราทราบว่าใต้แผ่นดินมันมีแร่ทรัพยากรเนี่ยทำให้เรา
ครับ
เริ่มวิตกอะค่ะ
ครับ
เริ่มวิตกเพราะว่าเราเริ่มศึกษากฎหมายทรัพยากร เริ่มศึกษาคำว่าแร่คืออะไรจนถึงวันเนี้ย
ครับ
ทำให้ทราบว่าถ้าพื้นดินตรงไหนพบปริมาณแร่ที่เป็นเพียงพอต่ออุตสาหกรรมหรือเศรษฐกิจเนี่ย
ครับ
มันจะต้องได้รับการประกาศเป็นเขตอุตสาหกรรมทำเหมืองแร่อยู่ดี ไม่ว่าใครจะเป็นคนเข้าไปทำคนนั้นก็ทำได้อยู่ดี
วันนี้จึงเป็นที่มาของพวกเราต้องมารวมกันตั้งบริษัทขึ้นมา
ค่ะ ใช่ค่ะ เพื่อคัดค้านไว้ก่อนว่า
หนึ่งเพื่อคัดค้าน
ค่ะ
แล้วตัวแนวทางการมาบริหารจัดการของบริษัทเราเนี่ยมีเป้าประสงค์เพื่อที่จะ แบ่งสรรจัดหรือว่าเอาไปเป็นผลประโยชน์เหมือนบริษัทเอกชนรายอื่นหรือยัง
ไม่ใช่อะค่ะ เพราะว่าเรากำลังมองว่าหนึ่งถ้าสมมุติว่าจำเป็นต้องทำจริงๆ
ครับ
พวกเราจะขอสองตำบลเนี่ยค่ะ ให้ราษฎรทั้งหมดมาหารือกัน
อืม
เป็นต้นแบบ
ครับ
เอาราษฎรเนี่ยมานั่งตกลงกันจัดแต่ละหมู่บ้านขึ้นมาเป็นคณะกรรมการ
ครับ ครับ
ร่วมกัน
ครับ
ว่าเราควรจะจัดสรรทรัพยากรของพวกเราเองดีหรือไม่
อืม
เพราะเราไม่มีทางเลือก ถ้าเรารักทรัพยากรเนี่ยวันนี้ยังไงก็จะต้องทำค่ะ
ครับ
เพราะถ้าเจอปริมาณแร่ขนาดนี้นะคะ ต้องทำแน่นอน
ครับ
กับคำว่า ไม่ทำได้ไหมเนี่ยคงเป็นไปไม่ได้ค่ะ เพราะทรัพยากรนี่ยังไงก็ต้องเอา กลับขึ้นมาเพื่อบำรุงประเทศใช่ค่ะ
พร้อมจะสู้
ทีนี้ถามว่า ราษฎรทุกคนทำอย่างไร เราไปตามดูการปฏิบัติงานของทุกที่ที่ผ่านมาเนี่ย โรงไฟฟ้าแม่เมาะ
ครับ
จัดสรรราษฎรอะไรประมาณนี้เราเอามาเป็นต้นแบบหมดเลย
ครับ
เราพบว่าราษฎรได้น้อยนะคะ ส่วนที่เขาได้ก็แค่ค่าชดเชยเฉยๆใช่ค่ะ
ก็คือเจ้าของพื้นที่ได้เพียงแค่ชดเชยในพื้นที่รอบๆของโรงไฟฟ้าพื้นที่ได้ผลกระทบเท่านั้น
ค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะ
ซึ่งมันน่าจะได้มากกว่านั้นซึ่งเขาเป็นเจ้าของพื้นที่
ใช่ค่ะ แล้วเขาก็เจ็บป่วยไม่คุ้มอ่ะ
เอง
เสียชีวิตจำนวนมาก
ครับ ครับ
ซึ่งถ้าเราเอาทรัพยากรเหล่านี้สมมุตินะคะยังไม่ทราบว่ารูปแบบเราอ่ะ
ครับ ครับ
จะเป็นรูปธรรมแค่ไหน สมมติชาวบ้าน 10%
ครับ
สองตำบลรวมกันของทรัพยากรทั้งหมด
ครับ อืม
แล้วก็อีก 3% จัดเป็นส่วนกลาง งบกลาง
ครับ
เพื่อต่างๆ แล้วเดี๋ยวเราก็ตั้งกรรมการจัดสรรกันไป
ครับ
ส่วนที่เหลือเราก็จัดคืนให้ประเทศไป
ครับครับก็คงต้องได้ติดต่อ ลงรายละเอียดกันอีกครั้งหนึ่งเพราะว่าเดี๋ยวทีมข่าวจะลงไปตรวจสอบแล้วไปดูข้างล่างในส่วนพื้นที่จริงนะครับว่า
ใช่ค่ะ ค่ะ เราอยากให้ประสานกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง
ครับ ครับ
ลงไปตรวจสอบพื้นที่ให้เราหน่อยว่ามีทรัพยากรขนาดไหนอย่างไร เพราะบริษัทที่ลงเนี่ยไม่ได้เปิดเผยข้อมูล ที่ทราบนี่คือเราทราบกันเอง
ครับ
ดิฉันเป็นราษฎรเต็มขั้น
ครับ
จบแค่ป.6 แหละไม่มีความรู้อะไร
ครับ ครับ ครับ
แล้วการสำรวจแร่เนี่ยไม่ได้รับอนุญาตเราก็ยังทำไม่ได้เช่นกัน
ครับ
และต้องใช้วงเงินจำนวนมาก
ครับ
อันนี้ ต้องขอให้สื่อค่ะช่วยประสานให้เราด้วย
ครับ ครับ
เพื่อ จะได้ จัดการต่อไปอันนี้ทรัพยากรของประเทศ
ครับ
ค่ะ
ครับเอาละครับขอบคุณนะครับที่ได้มาพูดคุยได้ลงในรายละเอียดเพราะว่าในส่วนของบริษัทที่เป็นนิติบุคคลเองเนี่ยหลายๆคนมันก็มีคำถามว่าและแบบนี้ไม่ให้บริษัทกมาทำเนี่ยมากันเพราะว่าอยากให้บริษัทขอหรือเปล่าแต่ว่าวิธีการหรือว่าขั้นตอนกระบวนการเนี่ยมันแตกต่างกันอย่างสิ้นเชิง
ค่ะ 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 ไม่ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
เราเกิดขึ้นมาเพราะว่าเราไม่ได้ทำธุรกิจแต่เราต้องมาเพื่อที่จะระงับยับยั้งไม่ให้บริษัทอื่นหรือว่าคนที่เป็นนายทุนเข้ามาฉกฉวยผลประโยชน์ซึ่งเป็นผลประโยชน์ของพี่น้องประชาชนของเรา
ค่ะ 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 ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
คงต้องติดตามกันอีกครั้งหนึ่งโอกาสนี้ขอบคุณพี่วันเพ็ญนะครับขอบคุณครับ
ขอบคุณมากค่ะ
ครับท่านผู้ชมครับเดี๋ยวเราจะต้องลงไปพื้นที่เพื่อตรวจสอบดูว่าไอ้แร่ที่ว่าสายธารแร่มีกี่ชนิดมันมีจริงหรือไม่อย่างไรและกระบวนการของกรมน.เข้ามาในพื้นที่วัตถุประสงค์มาเพื่ออะไรและแนวทางของกรมป่าไม้ต้องการที่จะมาขอคืนพื้นที่จากชาวบ้านมีขั้นตอนกฎหมายทำอย่างถูกต้องหรือไม่เป็นโจทย์ใหญ่ที่ทีนิวส์เราต้องมาติดตามกันนะครับช่วงนี้ ประเด็นเรื่องนี้ขอฝากไว้ก่อนและมีการบ้านใหญ่ที่เราต้องไปติดตามกันในพื้นที่ช่วงนี้ลาก่อนครับสวัสดีครับ